เทคนิคการออกตัวบนทางชันสำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่ชำนาญเพื่อความปลอดภัยสำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ จะกลัวเหตุการณ์นี้มากๆ คือเวลาที่รถไปติดอยู่บนคอสะพาน หรือว่าทางขึ้นห้างนะครับ หรือว่าบนทางขึ้นเขา แล้วจำเป็นต้องออกตัวใหม่อีกครั้ง โดยเฉพาะคนที่ขับรถเกียร์ธรรมดานะครับ จะมีความกลัวเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากเวลาออกตัวแล้วรถมันเกิดอาการไหลถอยหลังนะครับ ต้องระมัดระวัง ดังนั้นเวลาที่เราขับไปครูตั๋งแนะนำว่านะครับ ถ้าเกิดจำเป็นต้องติดอยู่บนคอสะพานหรือบนเนิน เว้นระยะห่างจากคันด้านหน้าหน่อยเผื่อคันด้านหน้าเป็นมือใหม่เหมือนกัน มันจะถอยหลัง อาจจะมาชนหน้ารถของเราได้นะครับ เกิดอุบัติเหตุเกิดการเสียเวลากันอีก แนะนำนะครับเหยียบเบรกเท้าแน่นๆ แล้วดึงเบรกมือขึ้นนะครับ ให้ตึงเลย แล้วทีนี้นะครับ เวลาที่รถเกิดการขยับตัว ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าหากเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยให้เราออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งนะครับ โดยที่เราทำการเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์หนึ่งแบบนี้ แล้วนะครับ ค่อยๆ ปล่อยคลัตช์ออกมาครึ่งหนึ่งจากนั้นนะครับ ปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกไปเหยียบคันเร่งนะครับ ให้รถเนี่ยมีการขยับตัวก่อน พอรถเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ แล้วเราค่อยปลดเบรกมือลง นะครับ แบบนี้ มันก็จะเป็นการออกตัวที่ช่วยป้องกันการไหลถอยหลังของรถได้
ในรถรุ่นใหม่บางรุ่นจะมีระบบเบรกมือไฟฟ้า หรือเป็นระบบช่วยออกตัวบนทางชัน เราสามารถใช้ระบบนั้นได้เลย
สำหรับรถเกียร์ออโต้นะครับ เราสามารถใช้เกียร์ L หรือเกียร์1นะครับ หรือว่าเป็นเกียร์ต่ำสุด หรือออกตัวด้วยเกียร์ D ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เราปลดเบรกมือเนี่ยหลังจากที่รถเกิดการเคลื่อนตัวไปแล้ว มันจะช่วยป้องกันการไหลของรถได้นะครับ แบบนี้นะ แต่ต้องระวังก็คืออย่าลืมปลดเบรกมือนั่นเองนะครับ จะทำให้ตัวเบรกนะครับผ้าเบรกเกิดความเสียหายได้นะ ออกตัวนิดนึงแล้วปลดเบรกมือลงทันทีนะครับ สังเกตไฟหน้าจอแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ได้ ถ้าเป็นคนที่ชำนาญแล้วในเกียร์กระปุกนะครับ เขาจะใช้วิธีเข้าเกียร์นะครับ แล้วปล่อยคลัตช์ออกมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วค่อยยกเท้าออกจากเบรกนะครับ ไปทำการเหยียบคันเร่งนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ แต่ต้องอาศัยความชำนาญฝึกบ่อยๆจะชำนาญนะครับ ถ้าคนไม่ชำนาญก็แนะนำว่าให้ทำการ เข้าเกียร์นะครับ ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งไปก่อน พอรถขยับแล้วเราค่อยปลดเบรกมือลงนะครับ แบบนี้มันก็จะช่วยป้องกันรถไหลได้ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่ขับรถไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นมือเก่าที่ยังไม่ชำนาญ โดยเฉพาะคนที่ใช้รถเกียร์กระปุกนะครับ จะเสียความมั่นใจมากนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ เดี๋ยวชำนาญเข้า เราก็จะเก่งเองนะครับ คุ้นเคยกับรถของเราก็จะทำให้เราเนี่ยขับรถได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ